สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณแอนนาบาทาไร้เงา ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม ที่นี่ความจริง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ด่วน แม่ชมพู่ เบิกความได้ดีเยี่ยม ครอบคลุมทุกประเด็น อัยการเตรียมปรับแผน ตัดพยานบุคคล ที่ยากแก่การควบคุมทิ้ง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า สุดยอดเลยค่ะแม่ เยี่ยมจริงๆค่ะแม่ มันรู้ชะตามันอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันก็กลุ้มใจ ดูออกจ้า สุดยอดจ้ะ เยี่ยมครับ ให้การดีเยี่ยม เลยต้องต่ออีกหนึ่งวัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เห็นเงียบเงียบอย่านะ รักแม่สามากค่ะ อ้าว นึกว่าวันที่เก้า มีวันนี้ด้วยหรือคะ คุณแอนนาได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า โพสต์นี้ไม่เกี่ยวกับวันขึ้นศาลค่ะ คุณแอนนาบาทาไร้เงา ยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตำรวจ สืบสวนสอบสวน มีหน้าที่จับคนร้าย ค้นหาความจริง การจะแจ้งข้อหา หรือจะดำเนินคดีกับใคร จะต้องปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนว่า คนนั้นเป็นผู้กระทำผิด และมีพยานหลักฐาน เพียงพอที่จะทำให้ศาล พิพากษา ลงโทษได้ อัยการ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางกม.จุด ส่งฟ้องต่อศาล ให้ศาลพิพากษาลงโทษ ถ้าผิดจริง ตามข้อกล่าวหาก็ไม่รอด แฮชแท็ก คดีน้องชมพู่ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใช่ครับ เอฟ ซี ฝ่าย โอนไวฝั่งจำเลย ยังไม่เข้าใจระบบ ขั้นตอนการออกหมายจับ เอฟ ซี ฝ่าย อ้างแต่คำว่า ถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหา ยุคนี้สมัยนี้ จะกล่าวหากันลอยๆ แล้วศาลออกหมาย ให้แบบนั้นไม่มีหรอก สมองของ เอฟ ซี ฝ่าย ล้าหลังมาก แม่น้องชมพู่ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยได้ส่งรูปภาพ ดอกกุหลาบ สีแดง คนถัดไปบอกว่า ปล่อยมันกินหญ้าไปก่อน ฝ่ายทั้งหลาย งึดสมอง ติ่งไอ้จำเลยทั้งหลาย งึดงึด ยังมี ยังมีคนสมอง ไม่ทำงาน คอยโอนให้ พวกมันตลอดเวลาเนาะ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฝากไปถึงสองจำเลย ถ้ารู้อยู่แก่ใจ ว่าใครทำหลาน เสีย อย่างสุดสลด สมควรหยุดเรียกตนว่าลุงป้า เสียทีเถอะ นาย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า แม่นแล้ว ลุงอย่างนั้น ลุงอย่างนี้ สอสอสอ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย มันใช้คำคำนี้ หากินมานานละ ถูกต้องค่ะ เห็นด้วย ใช่ค่ะ พูดถูกค่ะ มันไม่ได้ทำ ใครล่ะ ทำ อุตริ กลับกรอก พ่อแม่ของเรา ไม่มีพี่ เป็นจำเลยค่ะ จริงค่ะ อย่าเอาสรรพนามลุงป้า มาใช้เลย มันขาดหลักศีลธรรม และคำว่าลุงป้า ต้องเป็น ผู้อาวุโสกว่า พ่อแม่เรา ที่เราควรให้เกียรติ แต่นี่มันคือจำเลย ที่ตำรวจ ตั้งข้อหา ฆ่าหลาน ขอเรียกร้อง เลิกใช้คำนี้ เอาไปหากินได้แล้วค่ะ ด้านสุดๆ ก็ต้องเรียกว่า ไอ้จำเลยดีที่สุดค่ะ และหมายถึง เอื่อมแทนมากค่ะ ที่พวกมันใช้สรรพนาม หาแดก เรียกตัวเองว่า ลุงป้า เรามาต่อกันที่ทางด้าน คุณสันตติกุลกันนะคะ คุณสันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวกวีหนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ของขวัญจากศพ ที่จำเลยไม่อยากได้ วันนี้เรามีคำถาม จะถามคุณนะ จำเลย จำเลยออกตามหาเสื้อผู้ตาย ตั้งแต่วันที่สิบสองเพราะอะไร ขอย้ำให้ฟังอีกครั้งนะจำเลย สิบเอ็ดหาย สิบสองตาย และสิบสี่พบศพ จำเลยออกตามหาเสื้อผู้ตาย ทั้งๆที่พวกเราคิดว่า เด็กยังมีชีวิตอยู่ และพวกเราภาวนา ให้หาเด็กเจอ จำเลย คุณรู้ก่อนเหรอ รู้อยู่แล้วเหรอ รู้ก่อนเหรอว่า เธอตายแล้ว จำเลยตอบสิ คุณรู้อะไรไหมจำเลย มันไม่มีอะไรจริงเลย ในคำพูดของคุณ จำเลย คุณจงรู้ไว้นะ กุญแจทุกดอกของกระบวนการยุติธรรม จะไขความจริง เปิดโปงคำโป้ปดของคุณ และมันจะยุติคำว่าแพะ คลิปนี้มีของขวัญให้จำเลยนะ เป็นของขวัญจากศพ และนิติวิทยาศาสตร์ จำเลยคุณจำได้ไหม ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ฝนตกวันไหนบ้าง และวันที่ สิบสี่ ฝนตกในช่วงบ่าย ไม่ใช่เหรอจำเลย ฟังให้ดีนะจำเลย อุณหภูมิและความชื้น มีผลต่อการเจริญเติบโตของแมลงวัน มันจึงเป็นเรื่องแปลก ที่ว่าถ้าเธอเสียชีวิต อยู่ตรงนั้น ตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบสี่ จริง เราต้องเจอหลักฐานว่า เธอนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น มานานแค่ไหนแล้ว และมันจะสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง หลังจากการตายของเธอ แต่นี่มันไม่มีเลย สิ่งที่เราเจอกลับกลายเป็น สิ่งที่เราเรียกว่า น้ำฝนบนผิวเธอ มันคือฝน ฝน แต่เรากลับไม่เจอแมลง ไม่เจอแมลง นี่คือนิติวิทยาศาสตร์นะจำเลย และเป็นเพียงเสี้ยวเดียว เท่านั้นนะจำเลย คุณจะได้เจอทั้งหมด ในอีกไม่ช้านี้ เรามีอะไรจะแนะนำคุณนะจำเลย คนขี้ขลาด หากว่าคุณกลัวการรับโทษทางกฎหมาย การตายตกตามกันไป ก็ถือว่าโทษทางกฎหมายนั้น เป็นอันยุติ